สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยเรื่องของการนะครับบริหารงานอย่างไรมาให้แบบว่าเหมือนเลี่ยงการเกิดภาวะเด็กดันนะครับหรือภาวะลูกรักให้มากที่สุดนั่นเองคือวันนี้ผมก็ไปทำคอนเทนต์นะว่าด้วยเรื่องของเด็กดันนะครับอยู่ใน nuttaputch dot com นั่นเองนะฮะก็เป็น business gag นะนะครับแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะมากบอกอุ้ยเจอนะครับเหมือนเป็นเรื่องที่ทุกคนแบบอ่าอินเคยมีประสบการณ์ร่วมกับมันนะครับไม่มากก็น้อยนะฮะ แล้วมันมันคงเป็นโจทย์ที่หลายๆองค์กรเองก็คงไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับแต่มันก็เกิดประจำอะนะก็คือภาวะที่แบบรู้สึกว่า เฮ้ยคนเนี้ยทำไมแบบดันกันเหลือเกินโหทำไมคนนี้แบบได้ได้ดิบได้ดีเหลือเกินคนอื่นไม่ได้ผลงานเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ เอ่อให้ให้คุณคิดตามแล้วกันว่าพอมันเกิดอย่างนี้ขึ้นนะครับพนักงานในองค์กรจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะก็จะมีเรื่องของการที่หลายๆคนลาออกเพราะรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเขาใช่ไหมครับบางคนรู้สึกว่าทำไมฉันทำแทบตายฉันได้รับคำชมหนึ่งคนนู้นทำทำแบบนิดเดียวนะครับผลงานน้อยกว่าฉันแต่ได้รับคำชมเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ซึ่งสิ่งพวกเนี้ยมันทำให้อ่า เรียกว่า engagement นะครับ engagement ของของตัวพนักงานเนี่ยมันลดลงแล้วก็แน่นอนว่าทำให้คนก็อาจจะไม่อยากทำงานเหมือนสมัยก่อนนะครับอาจจะรู้สึกฝ่อรู้สึกแบบโอ้ไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหมฮะแล้วก็อาจจะทำให้เลิกทำนะครับลาออกไปด้วยนั่นคือสิ่งที่คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ แต่แน่นอนว่าเวลาพูดคำว่า ภาวะเด็กดันเนี่ยนะครับเด็กลูกรักเนี่ยนะครับ มันก็ต้องบอกว่ามองในหลายมิตินะ อย่างเช่น คำถามคือเขาเป็นลูกรักจริงๆหรือเปล่า อันนี้ต้องอันนี้กลับมาน่าคิดนะคือคือหมายความว่า เอ่อมันจะมีมันจะมีมันจะมีเคสที่ผมพูดว่าเขาเป็นลูกรักจริงๆคือ ไม่ได้เก่งอะไรแต่พยายามดันกันเหลือเกินพุชกันเหลือเกินเป็นต้นนะครับหรือแบบว่าโอ้โหเกินหน้าเกินตาไปอันนี้ก็มีจริงๆ แต่มันจะมีอีกแบบนึงคือ มันไม่ใช่คือคือเขาก็ทำงานปกติของเขาแล้วแหละแต่คนอื่นน่ะไปมองว่าเขาเป็นเด็กดัน อ่ะอันนี้อันนี้น่าสนใจนะคือเพราะว่าเวลาเราพูดว่าเด็กดันเนี่ยนะครับมันมีมันเป็นเรื่องของอ่า perception มันคือเรื่องของภาพที่คนมองมันมองไปใช่ไหมฮะและถ้าเกิดเนี่ยอ่ามันมันเป็นเป็นภาพที่คนมองไปมันคือการตีความ มันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้และอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้มันอาจจะเป็นการคิดแบบอ่ามีอคติด้วยก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะครับมีองค์ประกอบเกี่ยวข้องเยอะมากไม่ใช่ไม่ใช่แค่เรื่องบอกว่าอ๋อมันไปโยนภาระไปให้กับหัวหน้าเดียวผมว่าไม่ถูกนะฮะมันมันเกิดขึ้นจากหลายเรื่องอ่ะอย่างแรกนะครับสิ่งที่เราคงต้องคุยกันก่อนเลยคือว่า แล้วตัวลูกรักเนี่ยนะครับที่ที่ถูกมองว่าเป็นเด็กดันเนี่ยนะครับ ทำยังไงให้ปัญหาเนี่ยมันมันมันลดน้อยลงนะครับผมก็บอกว่าเอาจริงๆคิดง่ายๆกันนะฮะ มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคนเนี้ยนะครับอ่า ถ้าเราบอกเขาเป็นเป็นลูกรักเนี่ยนะฮะแต่ถ้าเกิดเขาเก่งจริงเนี่ยคำครหามันก็น้อยถูกป่ะคือคือหมายความว่าถ้าเกิดว่าเขามาแล้วโชว์ผลงานจริงๆผลงานเนี่ยนะครับมันมากและมันน่าชื่นชมมันน่าชื่นชมนะครับใน ในแบบ ในแบบที่มันแบบมันเท่าเทียมกับอ่าใช่ไหมแหละ กับสิ่งที่เขาได้รับอะนะฮะเหมือนกับเฮ้ยได้เลื่อนตำแหน่งเออแต่ผลงานเขาก็ดีจริงๆอะเออใช่ไหมเออคือได้เลื่อนตำแหน่งอ่าได้ขึ้นเงินเดือนเออแต่มันก็ทำงานคุ้มจริงๆนะเออเฮ้ยมันก็เก่งจริงๆนะมันทำเนี่ย ไอ้แบบเนี้ยผมว่าคนก็ครหาน้อยใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่าคน ใช่ว่าถ้าเกิดว่าคนพูดมันมันจะออกเป็นการนินทามากกว่านะครับมันจะออกเป็นนินทานินทาเพราะว่า คนคนส่วนใหญ่ในองค์กรเนี่ยถ้าเกิดเขารับรับรู้ได้ว่าคนคนนี้นะครับมีความสามารถแล้วก็ แบบมีผลงานจริงๆมันก็จะไม่ค่อยเกิดประเด็นแบบเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นักนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคนคนนี้นะครับผลงานก็เฉยๆคือแบบเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ใครๆก็ทำได้หรือใครๆก็มีอะไรเงี้ยนะฮะแต่ถูก ผลักถูกเยอะมากๆไอ้อย่างเงี้ยมันจะเกิดภาวะที่แบบเฮ้ยอะไรทำไม คือถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่ใครก็ทำเหมือนกันหรือใครก็ได้ทำอย่างเงี้ยเหมือนกันนะคือแบบว่าเหมือนได้ได้ผลงานเท่ากันแต่ทำไมถูกชมมากกว่าหรือถูกแบบสรรเสริญมากกว่าอะไรเงี้ยเป็นต้น อันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเฮ้ยมันเกิดการภาวะลูกรักขึ้นมาทันทีคือมัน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 เกิดภาพลักษณ์ขึ้นมาใช่ไหมครับ ตรงนี้เองเนี่ยเขาถึงบอกว่ามันเลยกลับไปมันเป็นเป็นเรื่องของ อ่าหัวหน้าก็คือคนที่เป็นคนที่เป็นบอสนี่แหละนะครับว่าจะจะจะรักษาภาวะนี้อย่างไรแล้วก็ทำให้แบบมันมันมันไม่เกิดอย่างนี้ขึ้นนะครับ เอ่อ ผมผมว่าสิ่งสำคัญมากเลยคือตัวตัวคนที่เป็นหัวหน้าหรือผู้บริหารเนี่ย ต้องเข้าใจประเด็นนี้นะครับ แม้ว่านะครับแม้ว่าในในความเป็นจริงเนี่ยเราอาจจะมีคนที่เราเรียกว่า เราเราเราชอบอะเราชอบอยู่ในใจเช่นไว้ใจอยู่ในใจอะไรเงี้ยนะครับเราแบบว่าเฮ้ยคนเนี้ยแบบถูกมือเรามากคนคนนี้แบบว่าโอ้โหเป็นเหมือนกุนซือคู่ใจเลยใช่ไหมครับแต่เราก็ต้องประเมินให้เขาเราต้องประเมินแบบเหมือนสิ่งที่แบบว่าเป็นบรรยากาศของออฟฟิศเลยนะว่า เออเฮ้ยถ้าเกิดเราชมคนนี้มากเกินไปออกหน้าออกตาเนี่ย มันส่งผลยังไงกับคนรอบข้างใช่ไหมครับส่งผลเขาเขาก็เลยแบบเหมือนเปรียบเทียบว่าคุณต้องนะครับเอ่อเรียกว่าชมแต่พอดีนะครับชมแต่พอดีแล้วก็บริหารนะครับบริหารความรู้สึกของคนทั้งองค์กรนะครับไม่ใช่บริหารความรู้สึกของใครคนใดคนหนึ่งอันนี้สำคัญมากทีเดียวนะครับก็คือเฮ้ย อ่ะถึงแม้ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เราชอบเป็นโปรดแต่เราก็ต้องเอา เอาแหละพอดีนะ และก็ต้องกระจายให้กับคนอื่นด้วยนะครับให้เท่าเทียมกันคือถ้าเกิดว่าคนคนนี้นะครับทำในสิ่งที่ คนอื่นก็ทำเหมือนกัน คนอื่นก็ต้องได้คำชมแบบเดียวกันด้วยนะครับ ไม่ใช่คนนี้ได้คนเดียวเท่านั้นเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของการบริหารนั่นแหละ มันคือการพยายามลดสิ่งที่เรียกว่า bias นะครับ คือคือผมว่าอันนี้เป็นเป็นทักษะของผู้นำเลยนะ คือต้องไปต้องแบบว่าอย่าให้อย่าให้เห็นว่ามี bias แม้ว่าบางทีคุณอาจจะแบบ ชอบคนนี้เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เราก็ต้องแบบมีการหักห้ามใจแบบว่า เออเฮ้ย อ่างั้นเราชมแค่นี้นะ หรือบางทีก็ต้องกระจายไปชมคนอื่น ไปด้วยนะครับ เช่นเดียวกับกับเรื่องของการให้โอกาส การให้โอกาสหรือให้รางวัลก็ตามเนี่ย ก็เหมือนกันก็คือว่า ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ย เราจะรู้ว่างานชิ้นนี้นะครับ งานชิ้นนี้เนี่ย ให้คนที่เก่งทำเนี่ย มันจะดีมากๆนะครับ แต่เรา เราก็ต้องให้มันกับคนอื่นที่ได้มีโอกาสแสดงโอกาสบ้างนะครับ ได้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 แสดงความสามารถนะฮะโทษทีเหมือนให้เขาได้มีโอกาสแสดงความสามารถนะครับออกมานะครับ แม้ว่าเราจะรู้ลึกๆนะฮะ ว่าเขาจะทำได้ไม่เท่ากับไอ้คนแรก แต่มันทำให้เขาได้มีพื้นที่อยู่ในสปอตไลท์บ้างใช่ไหมครับ ตรงนี้มันคือ การบริหารเลยนะครับ แต่หลายคนบอกว่าเราเราก็ต้องเอางานที่ดีที่สุดให้กับคนเก่งดีนะครับ คนไม่เก่งก็เหมือนทำ คือทำอย่างนั้นมันจะยิ่งทำให้ระยะห่างมันมันมันมากขึ้นเรื่อยๆกันใช่ไหมฮะพอมันมากขึ้นเรื่อยๆปุ๊บคราวนี้ช่องว่างก็เยอะขึ้นเดี๋ยวก็เกิดดราม่าในออฟฟิศอีกนั่นเอง ผมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรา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 ต้องเห็นนะครับ คือถ้าเกิดว่าเรามองงานเอาแค่ผลลัพธ์อย่างเดียว ผลลัพธ์อย่างเดียวนะฮะมันอาจจะทำให้นะครับมันอาจจะทำให้เกิดความอ่าเท่าไหร่เกิดการ ความรู้สึกที่ไม่ดีเกิดขึ้นใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ มันอาจจะทำให้เกิดการกระทบกระทั่งทางความรู้สึกเพราะแน่นอนว่าคนคนที่ไม่เก่งยังไงก็ไม่มีทางสู้คนเก่งได้อยู่แล้วอะถูกป่ะ แต่เขาก็อยากได้คำชมบ้างเขาก็อยากได้การเห็นเรียกว่าแบบว่าเห็นฉันบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะอืมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องใช้ใจ ในการเข้าใจคนทำงานแล้วก็เออเฮ้ยโอเคนะครับกระจายให้โอกาสอะไรก็ว่ากันไปนะอันนี้คือเรื่องสำคัญแล้วก็ต้องดูว่าไม่ไม่ favor ใครคนใดคนหนึ่งมากเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆของการบริหารกันเลยคือตัวตัวหัวหน้าเนี่ยก็ต้องก็ต้องเคลียร์แล้วต้องชัดนะ เคสหนึ่งที่ผมว่าอันเนี้ยมัน มันเห็นชัดเจนนะนะครับไม่ต้องไม่ต้องเป็นเรื่องของการทำงานบริษัทนะ แต่หนึ่งในกีฬาที่ผมเห็นบ่อยๆเลยนะครับแล้วก็พูดกันเยอะมากคือกีฬาที่ฟุตบอลถูกป่ะใช่ไหมครับแต่ผมผมว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นคนดูบอลเนี่ยจะนึกออกเลยแบบว่า มันจะมีมันจะมีแบบ ไอคนที่เป็นลูกรักอ่ะ คือ ไม่ว่ามันจะฟอร์มมันก็ตามก็เข็นลงอยู่นั่นน่ะแล้วแบบแฟนแฟนบอลก็จะหงุดหงิดแบบว่าเฮ้ยทำไมทำไมให้นี่ลงทำไมไม่ให้คนนั้นลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ เออ ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันสะท้อนดีนะคือหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณคุณเข็นเขาลงเนี่ยนะครับคุณเข็นเขาลงอ่า แล้วถ้าเกิดเขาทำผลงานได้ดี อันเนี้ยผมว่าไม่มีใครไม่มีใครโวยวายหรอกทุกคนก็ทุกคนก็โอเคแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางทีคุณเข็นในผิดที่ผิดเวลานะฮะคุณเข็นผิดที่ผิดเวลาปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบนี่ลูกรักเหลือเกินลงมาก็ไม่เคยมีประโยชน์อะไรมากก็ดันอยู่นั่นแหละนะครับทำไมไม่ให้โอกาสคนอื่นบ้างใช่ไหม เนี่ยมันจะเกิดมันจะเกิดมาอย่างนี้ทีเพราะฉะนั้นคือความผิดมันตกไม่ตกกับตัวผู้จัดการทีมนะ <laughs> ซึ่งถ้าเราเปรียบแบบเหมือนแบบเดียวกันเหมือนกับองค์กรในธุรกิจก็คือแบบว่า เวลาเรามีคนในองค์กรเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราให้งานที่ใช่กับคนนะครับมันก็ทำมันก็คงไม่มีปัญหาเรื่องของลูกรักหรือพวกนี้หรอกนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณให้อ่าให้งานให้โอกาสกับคนที่ผิดนะครับหรือให้บางอย่างมากเกินไปเกินเกินพอดีมันก็จะกลายเป็น ความรู้สึกที่คนอื่นรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันเป็นลูกรัก เออมันเป็นลูกรักอะไรเงี้ยนะครับคืออย่างฟุตบอลเนี่ยก็รู้ว่าโอเคมันก็มีบอลแบบบอลถ้วยมีบอลถ้วยบอลลีกนะฮะบางครั้งคือแบบเออก็ถ้าคู่แข่งก็ไม่ได้อะไรมากก็ก็ ก็เอาเอาคนนี้มาลงไหมใช่ไหมคือมันจะมีนักเตะบางคนที่แบบเฮ้ยให้โอกาสเขาหน่อย ให้โอกาสเขาลงไปเล่นหน่อยอะไรเงี้ยเออแบบเขาก็มีความสามารถนะแต่คุณไม่ให้คุณก็ให้คนนี้อยู่นั่นน่ะ ไอ้อย่างเงี้ยแฟนบอลก็รู้สึกแบบเฮ้ยคุณทำไมมันลูกรักจัง <laughs> ใช่ไหมแล้วขนาดแฟนบอลยังรู้สึกอ่ะแล้วทำไมนักเตะมันจะไม่รู้สึกล่ะใช่ไหมฮะเออมันผมว่าเนี่ยแหละเนี่ยคือ เนี่ยเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้นะครับจากการเรียกว่าการบริหารที่รู้จากจากกีฬานะเพราะผมว่ากีฬาเนี่ยมันก็เป็นการบริหารที่ดีอย่างหนึ่งเลยเพราะแล้วการแล้วคุณคิดดูนะฮะกีฬาเนี่ยมันก็ เป็นแบบเหมือนธุรกิจนะมันจะมีคนที่เก่ง มีคนกลางๆใช่ไหมมีคนที่ขยันใช่ไหมแล้วก็มีแบบว่าเราจะรักษาให้คนทั้งทีมมันเล่นกันเป็นทีมได้ยังไงใช่ไหมให้แบบมันมันมันเกิดขึ้นแล้วแล้วแล้วพอแล้วพอเป็นพวกแบบ ใช้คำว่าอะไรอะเวลาจบเกมปุ๊บมันจะมีสัมภาษณ์นะสัมภาษณ์ผู้จัดการเนี่ยผู้จัดการให้คอมเมนต์อะไรเนี่ยเออจะแบบจะอวยใครจะคอมเมนต์ใครเนี่ยมันมีผลต่อจิตวิทยาใช่ไหมจิตวิทยาของของการทำทีมเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ย ผมว่าหลักการเนี่ยทุกคนน่าจะเข้าใจทุกคนน่าจะเข้าใจหลักการนี้อยู่แต่ว่าทำจริงผมเลยครับไม่ง่าย ทำจริงนี่ไม่ง่ายมากเพราะว่าคุณจะเจอสถานการณ์ที่บางครั้ง นะฮะคุณเข้าไปบริหารทีมที่แบบโอ้โห คือมันจะมีคือถ้าเกิดทุกคนมันมันใกล้เคียงกันมันก็โอเคไง แต่บางทีคุณจะเจอแบบภาวะที่แบบมันไม่ได้ใกล้เคียงกันนะมันคือฉีกเลยอ่ะมันจะมีพนักงานที่มีคุณภาพกับพนักงานที่ไม่มีคุณภาพเลย ซึ่งซึ่งมันจะเกิดขึ้นเยอะมากกับพวกองค์กรที่ใช่ว่าแหละองค์กรที่ผู้บริหารเนี่ยเข้าไปนะครับเข้าไปรับไม้ต่อซึ่งไอคนเก่าเนี่ย ทำทีมเอาไว้แบบเนี้ยคือแบบว่าคนเก่าเนี่ยรีครูทพนักงานนะครับแล้วก็พนักงานที่มีความแตกต่างกันแล้วก็ไปสร้าง คือไปสร้างวัฒนธรรมลูกรักไว้ก่อนแล้ว แล้วพอคนใหม่เข้ามาปุ๊บเนี่ยอ้าวแล้วฉันจะทำยังไงกันเนี่ยเออแบบมันตีกันแล้วอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ใหญ่มากทีเดียว แล้วก็คุณก็จะพบสิ่งที่เจอบ่อยก็คือว่าพนักผู้บริหารเนี่ยนะครับพอเข้าพอย้ายเข้าไปที่ใหม่ปุ๊บก็จะหาคนนะครับที่ตัวเองถูกมือนะครับขึ้นมาก่อนนั่นเองก็คือหาพันธมิตรอ่ะใช่ไหมฮะแล้วคนคนนี้ก็จะกลายเป็นลูกรักโดยธรรมชาติทันที อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในในทุกที่เพราะว่าผู้บริหารจะรู้สึกบอกว่าก็ฉันไปปุ๊บแล้วฉันต้องมีคนที่รู้ใจและทำงานคู่กับฉันถูกไหมฉันก็เอาคนที่ฉันไว้ใจก่อนใช่ไหมฮะ อันเนี้ยเป็นโจทย์ไม่ง่ายของการบริหารเลยผมบอกว่า ผม ผมเคยประสบเหตุการณ์แบบนี้มานะครับผมเคยประสบการณ์นี้มาแล้วก็แบบก็ก็เข้าใจมองด้วยความเข้าใจว่าเออทุกท่านก็อยากแบบอยากมีคนรู้มืออยากมีคนที่เข้าขาตัวเองนะครับคนที่เข้าขาตัวเองก็ทำงานก่อนแล้วผู้บริหารทุกคนต้องมาก็ต้องรีบสร้างผลงานใช่ไหมก็ต้องเอาคนที่แบบว่าฉันเข้าขาก่อนนั่นเอง อันเนี้ยผมบอกเลยว่าในชีวิตจริงเนี่ยหลักการตรงนี้นะครับมันจะมีปัจจัยอื่นๆอีกเยอะก็มองด้วยความเข้าใจมาแล้วกันนะครับอืมแต่ก็แลกเปลี่ยนกันนะฮะเรามาพูดคุยกันแล้วกันว่าโอเคมันเกิดขึ้นเพราะอะไรและในชีวิตจริงเนี่ยมันมันมีเรื่องที่ต้องคิดพอสมควรนะครับยังไงเสียนะครับถ้ามีโอกาสในในชีวิตวันหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณขึ้นเป็นผู้บริหารคุณขึ้นเป็นหัวหน้าทีมอะไรก็ตาม พยายามเลี่ยงพวกนี้ไว้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับเรื่องว่าทำลูกรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนเนี่ยรู้สึกง่ายรู้สึกเร็วด้วยนะครับพยายามรักษาความสัมพันธ์กับคนในทีมเอาไว้แล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้ทีมแตกเนอะนะฮะโอเคครับนั่นคือสิ่งที่คุยกันแล้วกันนะครับ และติดตามการเป็นโสหน้านะครับว่าจะหยิบเรื่องไหนมาคุยกันอีกนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ